อันยัง อืม มันจะมีเด็กคนหนึ่งที่บอกว่า เขาว่าเป็นคนผอมแต่ว่าเขาติดหวานเขากินหวานมากเกินไป แล้วเขาก็ตั้งใจลดของหวาน แต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือ อืม มาต่อกันที่คลิปรีวิวมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ January twenty twenty-four of Min R Life นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่บินทะลุเพดานบินส่วนตัวค่ะ ร้อยชั่วโมงไปเลยค่ะ รวยไม่ไหวค่ะ รวยไม่ไหวปังไม่ไหวค่ะ ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเราก็จะแบบเดือนนี้เป็นเดือนที่หาทำทำคอนเทนต์หนักมาก แล้วก็ใช้ร่างหนักมากทุกคน บิน หนึ่งร้อย ชั่วโมงแล้วแถม Office Hour อีก แปด ชั่วโมงก็คือ หนึ่ง วันนะคะ ตีว่า แปด ชั่วโมงนะคะ ก็เป็น ร้อยแปด ชั่วโมง ร้อยแปด ร้อยเก้า ชั่วโมง ซึ่ง แม็กซิมัม ของเพดานบินที่ทำได้ต่อเดือนเนี่ยนะคะ ก็คือจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมง ต่อ ยี่สิบแปด วันนะคะ หรือว่าเต็ม ยี่สิบแปด วันบินได้ หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมง ตาย เอ่อ แล้วก็ แม็กซิมัม นะคะ ก็คือ หนึ่งพัน ชั่วโมงต่อ สิบสอง เดือนนะคะ มันก็จะมีการแบบเฉลี่ยกันไปเผื่อวันบางเดือนบินเยอะ บางเดือนบินน้อย energy นี้ตลอดเวลาเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เอ่อ คอนเทนต์มารัวๆค่ะ เดี๋ยวต้องไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ย เป็นเดือนที่ฉันโฟกัสกับการบินให้ได้ครบ หนึ่งร้อย ชั่วโมง คุณสังเกตนะคะ ถ้าว่าปี ปีมังกรน้อย <laughs> ปีมังกรทอง เออ เดือนนี้นะคะ จากที่ทุกคนเห็นถ้าแฟนคลับติดตามนะคะ เราจะไปเปิดต้นปีคือสุดสิ้นปีกับขึ้น ขึ้นปีใหม่ปึ้มที่ชิโตเซะญี่ปุ่นเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพระอาทิตย์แรกที่แบบว่าทรงพลังมากๆ เป็นสีส้มสวยงามมากเลย แล้วก็ฉันก็มีความสื่อความหมายลงไปในคลิป TikTok ของฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลง ลงช็อตใน YouTube แต่ช็อตใน YouTube อะจะคนดูไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็แบบมีลง TikTok อะไรเงี้ย ซึ่งแบบฉันรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าสำหรับฉันน่ะ พระอาทิตย์ขึ้น อาทิตย์แรกของปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ อย่างปังๆที่ญี่ปุ่นนะคะ อืม แล้วหลังจากนั้น <laughs> หลังจากนั้นก็แผ่นดินไหวเลยจ้า <laughs> สึนามิจ้า เข้าญี่ปุ่นจ้า ซึ่งเราอะอยู่ในสายแบบการพยากรณ์ หมอดู prediction perception อะไรเงี้ย เรารู้ว่ามันจะต้องเกิด แต่ว่า อ่า not exactly the day but anyway นะคะ เราก็อยู่เงียบๆ กลัวพ่อแม่เป็นห่วง สามวันต่อมาฉันไปฮาเนดะ <laughs> ไปญี่ปุ่น ซึ่งฮาเนดะที่ฉันตื่นเต้นเพราะว่าปกติฉันได้แต่นาริตะ แล้วฉันไปฮาเนดะอะไรเงี้ย ฉันก็แอบย่องไปเงียบๆไม่ให้พ่อแม่ตกใจ เดี๋ยวเขาก็จะแบบเป็นห่วงแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย แต่คือในแง่ของการทำงานนะคะ ถ้าที่ที่ทำงานต้องเหมือนเช็คเช็ค safety ประมาณนึงอะถึงจะให้เราไปเนาะอะไรประมาณเนี้ยเออ anyway มันก็เป็นอาชีพที่เสี่ยงเหมือนกันนะจ๊ะเออบินร้อยเดือนแล้วก็จะมี standby มาอีกอันนึง แล้วก็ไม่รู้ว่า standby ออกอะไร แล้วก็มีการถอดไฟเข้าไฟเปลี่ยนไฟอะไรอย่างเงี้ยชีวิตคือแบบไม่แน่นอนมากเวอร์เออนี่ดูผิดเดือน เราผิดเดือน <laughs> ขนาดเราไปยังจำไม่ได้เลยมันผ่านไปเร็วมาก โอเค เซ็นเซอร์นะคะเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ตัดคลิปด้วยค่ะ ให้แฟนคลับงงเล่น ค่ะ เปิดปีใหม่มาที่ชิโตเซนะคะพระอาทิตย์ขึ้นที่ชิโตเซค่ะ แล้วก็ญี่ปุ่นอันที่สองที่ฉันได้ <laughs> ฉันยังจำไม่ได้ไปเองจำไม่ได้เลยค่ะ ญี่ปุ่นอันที่สองที่สำหรับมกราคมนี้นะคะ ก็คือญี่ปุ่นชนปลายเดือนญี่ปุ่นชนต้นเดือน ก็คือนาโงย่าจ้าทุกคนไปนาโงย่า ไปทำอะไรอะ ไปทำอะไรมา จำไม่ได้ จำไม่ได้เลย <laughs> โอเค หลังจากนั้นก็ไปต่อที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ แฟรงก์เฟิร์ต ไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ มี standby ได้อะไรหรืออะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็มี quick turn นิดนึง แล้วก็มีอ่า training วันหนึ่งเป็น brush up เปลี่ยนเครื่องนะคะ ก็คือ differentiate จากเครื่อง สามห้าศูนย์ ไป สามสามศูนย์ นะคะ เป็นเครื่อง similar aircraft ก็เลย train วันเดียวค่ะ เป็น training ก็จะดูว่าแบบประตูนี้ต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีที่เสียบ pin ต่างกันอะไร เออ ก็คือแบบ อ่า ข้อมูลไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยบินแล้ว เคยเป็นลูก เขาเรียกอะไรมุกลูกหม้อเหรอ ลูก ลูกเรือเก่าของเครื่อง สามสามศูนย์ มันก็เลยแบบเออ กลับไป กลับไปได้ กลับไปไวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีการ standby คือโดนเปลี่ยน flight ตลอดเวลา แล้วก็คือปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบ standby เลย เพราะว่ามันจะไม่รู้อนาคตแน่นอนค่ะ แต่เดือนนี้ฉันจะต้องเก็บชั่วโมงบินให้ได้มากที่สุด ฉันก็เลยไป ไปทุกที่ที่เขาให้ฉันไปค่ะ จบเดือนมกราคมที่อิสตันบูล เก้าร้อย อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คือจะบอกว่าแต่ละ flight ที่ไปก็คือไม่เหมือนกันเลยค่ะ เก้าร้อย ครั้งนู้นเหมือนแบบนรกแตกทุกคนต้องใช้คำว่านรกแตก แล้วก็ เก้าร้อย เดือนเนี้ยเหมือนแบบเฮ้ยสวรรค์เฮ้ยทำบุญมาด้วยอะไรต้องไปทำบุญเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ย route route บินเดียวกันแต่ว่าผู้โดยสารต่างกัน feeling คือแบบ job workload workload คือต่างกันมากเลยทุกคน anyway ก็คือเก็บได้ครบร้อยชั่วโมงนะคะ โดยไม่ sick ค่ะปรบมือให้ตัวเองหนักมาก แล้ว office training อีก อีกหนึ่งวันก็คือ ร้อยแปด ชั่วโมงนะคะ ก็คือแบบรู้สึกว่าทำงานหนักทำงานหนักมากเท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคน วันหยุดยังหาทำอีก ไปทำคอนเทนต์อีก สาม คอนเทนต์ ก็คือคอนเทนต์นอนบ้าน คอนเทนต์นอนบ้านพราวหนึ่ง มีคลิปวิดีโอสั้นใน TikTok นะคะ ตัดแล้วลงทันทีค่ะ แล้วก็มีไปนอนบ้านเพื่อนนะคะ นอนบ้านคุณนุชชี่นะคะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ ปลูกผักออร์แกนิกตอนเกษียณนะคะ แล้วก็มีไปเยี่ยม <laughs> ไปเยี่ยมแฟนคลับอีกบ้านหนึ่งนะคะ บ้านดีๆนะคะ ทุกบ้านก็คือ ทุกบ้านก็คือ <laughs> มินอาไปแบบง่วงๆค่ะทุกคน ไปแบบง่วงๆอะค่ะทุกคน แต่ว่าก็ได้อยู่ไหม ก็ ก็คือได้อะ แล้วก็ปิดเดือนมกราไปด้วยความแบบว่า productive มาก <laughs> ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วติดตามเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ บาย